สวัสดีพี่ๆนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มา test นะครับผมเนาะอันนี้โมเสร็จแล้วเป็น AS สองหนึ่ง นะครับผมเนาะ เออเออโอ้ตูดตลอดเลย นี่นะครับผมผมก็ลองเพลงนะครับเป็นประมาณนี้ผมตัวนี้ก็ ผมต่อเป็น โหมดเปลี่ยน เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม นะครับ เปลี่ยนบลูทูธนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นสายกาวนะครับผมอันนี้จะเป็นสายกาวนะครับผมอันนี้ก็เป็น volume ครับผมอันนี้เป็นวอสาย volume แบบธรรมดาธรรมดานะครับ เนาะ แบบสายสายชิวก็มีครับผมเดี๋ยวให้ดู ก็ จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ เอ เอส นะครับผมอันนี้สถานการณ์เอ้ยไม่ใช่อันนี้ เอช ที นะครับผมอันนี้สถานการณ์สถานะรอ อ่าคาปานะครับผมสองตัวนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับผม นะครับแบบดังครับผมดังครับผมดังนะ เสียงดังเพราะครับผมใสกิ้งกิ้งนะครับผม เหมือนแก้วเลยนะครับผมใสกิ้งกิ้งเลย นะครับอันนี้ก็จับสโคปไปนะครับผมอยู่ที่ เอ่อเฮิร์ตเหรอ ห้าสิบแปดยี่สิบกว่าเฮิร์ตก็มีครับผมนะครับ มันไม่ได้ตายตัว สามสิบห้าเฮิร์ตแล้วแล้วแต่มันลงนะครับแล้วแต่มันลงเลยครับยี่สิบเฮิร์ตก็มีนะครับผมเนาะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เปิดดังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวข้างบ้านเขาว่าเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงแปดนาฬิกาเลยเนี่ย ดูดิ โอ้ นะครับนิดเดียวเองนะครับผม อันนี้ก็เบสก็เร่งไม่ไม่ต้องเร่งนิดเดียวครับผมประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับผมเสียงแหลมเล่นบ่ายสามเลยครับผมแล้วก็เสียง เบสกลางนะครับผมก็ อยู่ที่เที่ยงครับผมประมาณเที่ยงนะครับผมเนาะ อันนี้ผมลองเพลงนี้แหละ นะครับ ในการโมงผมก็สวยงามครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เนาะใครที่โมไปแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็กลับมาแก้ได้ครับผมเนาะ แต่ข้อแม้ไฟต้อง สิบหกโวลต์ขึ้นนะครับแต่ว่าผมแนะนำอยู่ที่ สามสิบหกโวลต์นะครับตัวนี้นะครับผมเนาะ สามสิบหกโวลต์ห้าสิบแอมป์ ถ้าถ้าเป็นไปได้เป็นของ switching นะครับผมใช้เป็น switching นะครับผมเนาะ นะครับตัวนี้เลย นะครับผมแล้วก็เป็น step up ผ่านนะครับ สำหรับของผมนะครับผมเนาะ ถามว่าผมโมอะไรหลายอย่างครับผมผมเอากาวปิดด้วยนะครับ เพราะว่ามัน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 ตัวเล็กนะครับผม นะครับ โมประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่อยาก เอาไปเทียบกับเดิมๆก็เทียบได้ครับผมต่างชัดเจนครับผมเนาะ นะครับต่างชัดเจนนะครับผม นะครับผมนะ ไม่ได้โมนะครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะใครที่อยากได้สายแบบสายซิลก็บอกผมมาได้นะผมตามจริงผมก็ไม่อยากไอ้รับไอ้ย้าย volume หรอกนะครับแต่ว่ามัน ลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ลูกค้าซะ จบๆเนาะ ประมาณนี้แหละอันนี้ก็สถานะรอคาปาเหมือนกันครับผมเพิ่งโมเสร็จเมื่อกี้เลย ลงกาวเสร็จยังไม่แห้งเลยครับผมกาวประมาณสิบวันแห้งครับ นะครับผมแข็งเจเดเลยนะ นะครับ ไฟตอนนี้ผมใช้แค่ยี่สิบสองโวลต์เองนะครับผมเพราะว่าผมใช้ของ ที บี ด้วยผมก็เลยแบบ ยังไม่ได้โมอะไรมากมายก่ายกองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ว่างแล้วนะครับ ใครที่แอมมีปัญหาก็อย่าไปร้านอื่นนะครับผมมาที่ร้านผมจบนะครับผม จบที่เดียวนะครับผม เอ่อเนี่ยก็มีครับผมของ เอช ที ครับผมเนาะชิปนะครับ ชิป เอช ที อันนี้ชิปอะไรวะ เอช ที เหมือนกัน พูดเพื่ออะไรวะเนี่ย นะครับเป็นบลูทูธ Qualcomm นะครับ Qualcomm ก็มี Qualcomm ผมยกเลิกไปแล้วยี่สิบเก้าตัวมันมันผมได้สีดำมาผมก็เลยไม่มั่นใจ นะครับ ของนี้ก็มีเยอะครับผม ที บี ครับ ที บี สองหนึ่ง ก่อนนะครับผม เอ้าแล้วไหนอะไรเนี่ย ของ เอ เอส ไปไหนวะเนี่ย เอ้า ผมหาของ เอ เอส นะ อย่าบอกนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอา เอ เอส ไปไหนวะ นี่ครับ เอ เอส นี่ครับผม เอ เอส มีตัวเดียว <laughs> หมดครับ สั่งมาอยู่สั่งมาสามตัวเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็แพงด้วยนะครับตัวนี้ตัวละสามร้อยกว่าบาทเลยผมรับเปลี่ยนก็ประมาณห้าร้อย หกร้อย นะครับห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้ ต้องเอาค่ามือสามร้อยขั้นต่ำนะครับ เข้าผมต้องอันนี้เลย นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าใครไอ้ย้ายเป็นก็เสียงดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่จับมันก็ไม่เป็นไรสายกาวนี่ก็สามารถที่จะไปต่อตรงวอลลุ่มได้นะครับพ่วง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 ใส่กันได้นะครับ นะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เออ แม่งเอ้ย สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไฟดูดตลอดเลยผม สวัสดีครับ